สวัสดีครับวิดีโอนี้ผมจะพูดถึงการเล่นโซโล่กีตาร์นะครับฝึกโซโล่กีตาร์เพลงสาวเชียงใหม่นะครับ จาก สเกล major เป็นปกตินะครับสเกล major ที่เป็นปกติก็คือมันเป็นฟอร์มปกติอยู่แล้ว อาจจะที่เราเคยฝึกเริ่มต้นเลยครับฝึกแล้วก็วางนิ้วหนึ่ง สอง สาม สี่นะครับวิดีโอที่แล้วผมพูดถึงการ เล่นเขาเรียกว่าเล่นโซโล่จากสายเปิดครับซึ่งเราเล่นจากตรงนี้แล้วก็ลัดคาโปสอง ตัวนี้ไปนะครับคราวนี้มาดูตรงนี้ครับตัวนี้มันก็จะต่อยอดอย่างอื่นได้นะครับก็จะมี เล่นได้ลักษณะเดียวกันที่จริงเสียงเดียวกัน แต่ด้วยความใหญ่ของสายครับทำให้มันต่างต่างเนื้อเสียงอยากให้ได้โทนสว่างก็ต้องใช้สายเล็กๆนะครับอันนี้มันเป็นเรื่องของความรู้สึกมากๆนะครับเวลาเล่นโซโล่ นะครับ อ้วนกว่าเนี่ย เนี่ย โน้ตเดียวกัน ตำแหน่งย่านเสียงเดียวกันแต่ว่าคุณและลักษณะของเสียงมันต่างกันนะครับ คนที่ฝึกสเกลตัวนี้มาแล้วก็จะพอใช้ได้เลยครับมาฟังเพลงเขาดู เนี่ยนะครับถ้าเราเล่น นะเพราะฉะนั้นก็ใช้สเกลปกติแต่มันจะมีการเพิ่มโน้ตอีกสองตัวครับ คือตัวนี้ครับถอยนิ้วหนึ่งออกมาเนี่ยครับ ถ้าเราเล่นตามบล็อกใช่ไหมนิ้วมันอยู่หนึ่ง สอง สาม สี่ของสายนี่ครับ เนี่ยครับหนึ่งนิ้วที่หนึ่งนิ้วที่สองนิ้วที่สามนิ้วที่สี่หนึ่ง สอง สาม สี่นี่คือหนึ่ง สอง สาม สี่สายสาม หนึ่ง สอง สาม สี่ของสายสอง หนึ่ง สอง สาม สี่ของสายหนึ่ง ของสายสอง เนี่ยหนึ่ง สอง สาม สี่สายสาม เนี่ยเวลาฝึกก็วางเป็นบล็อกนี้ครับเหมือนเห็นไหมช่องมันจะตรงนิ้วพอดีนะครับว่าจะเป็นช่องใหญ่ช่องเล็ก นะครับผมก็ไม่ได้คนนิ้วยาวก็เล่นได้ตามปกติครับ เพราะฉะนั้นก็จะเพิ่มมาอีกสองตัวครับคือหลังจากที่นิ้วหนึ่งสาย สามแล้วก็จะต้องถอยนิ้วหนึ่งมาหนึ่งบาร์ครับเป็นตัว C sharp นี่ครับ ก็หาบล็อกไว้ก่อนแล้วก็มีตัว B ครับนิ้วสามสายสี่ ก็จะใช้ natural minor พอดี เนี่ยครับถ้าพูดพูดเป็นตามหลักหลักนะหลักสเกล เป็นชื่อตามหลักเขานะครับ เรามาไล่ไล่บล็อกตามนิ้วอย่างเงี้ยเวลาเราเล่นสเกลเนี่ยวันหน้าไปเจอเพลงคีย์ดีหรือเพลงที่มันอยู่บล็อกต่างๆที่มันเหมือนเดิมเนี่ยมันก็จะคง ลักษณะนิ้วไว้อย่างนี้คงบล็อกตัวนี้ไว้นะครับพอเราเล่นตัวเนี้ยมันก็จะรู้ตำแหน่งรู้ที่ นะครับแต่ถ้าเป็นลักษณะของการแกะโซโล่มันมันจะมีเรื่องของสำเนียง ซึ่งตัวนี้มันมันแล้วแต่ว่าเราจะไปเล่นอะไรกับใครอีกทีนะครับแต่เนี่ยผมเอามาโยงนี้เป็นเรื่องมันจะเป็นเรื่องของการฝึกง่ายๆมากกว่านะครับ อ่ะพอรู้แล้วว่าต้องใช้ แล้วเพิ่มอีกสองตัวถอยหลังกับตัว นิ้วสามสายสี่ ครับ ก็มาฝึกเลยนะครับ ฝึกทีละประโยคครับนี่ อ่าพอแรกๆอาจจะต้องงมหาตามสเกลสำหรับคนที่ฝึกแกะเพลงไปด้วยนะครับ งมหาตามช่องของสเกลเนี่ยคีย์ไหนคีย์นั้นก็จะอยู่ตามบล็อกนิ้วของของคีย์นั้นไปเลยนะครับสมมติฝึกตัวนี้คีย์ D โน้ตที่เพลงที่เราแกะมันก็อยู่ในนี้ทั้งหมดเลยยกเว้นมันจะเปลี่ยนเป็นลักษณะของ lick นะครับหรือเปลี่ยนเป็นลักษณะของ เขาเรียกว่ามีโน้ตจรนะครับโน้ตจรที่ทำให้รู้สึกแตกต่างจากคีย์นี้นะครับ เนี่ยครับก็มันจะมีโน้ตจรอย่างอื่นมามันก็จะทำให้เกิดการนอกคีย์ที่จริงมันก็แค่เรียงกันมาตามบล็อกตามช่องอยู่ในช่องอยู่นี่ครับโน้ตมันก็จะมีชื่อมีความหมายของมันไป นะครับโอ้นอกเรื่องอีกแล้ว เนี่ยครับมาดู ตึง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 เวลาเล่นก็พยายามฝึกจำเสียงแล้วก็ออกเสียงไปด้วย อ่ะหนึ่ง หนึ่งสองครั้งนะครับ หนึ่งสามหนึ่งอ่ะหนึ่งอีกทีก็เป็นสายใหม่ละ แล้วกลับมาหนึ่งใหม่ แล้วก็สามสายบนสามสายสี่ครับ อ่ะพอเล่นได้ประโยคก็ฝึกประโยคครับ นี่ครับหนึ่ง หนึ่งสาม หนึ่ง หนึ่ง สาม ได้ประโยคนี้ก็ฝึกเลยครับประโยคที่หนึ่ง หยุดหยุดก็คือได้คิด มันจะมีช่องให้คิดใช่ไหม พอมีหยุดก็จะเห็นประโยคมันชัดเจน ฝึกมันหยุดก็ได้ พอคล่องแล้วรวมเป็นเพลงครับ นี่คือประโยคหนึ่งเราได้ละประโยคที่สองนะครับฟังดูนะครับ นี่อันที่หนึ่ง อันที่สอง นะครับหนึ่ง สาม หนึ่ง หนึ่ง สามแค่นี้เองนะครับ หนึ่ง สายสามนะครับ แล้วก็ สามสายสาม นะครับหนึ่งสายสอง นะครับหนึ่งสายสาม แล้วก็ เนี่ยนิ้วชี้จะอยู่ที่บาร์เจ็ดเสมอนะครับส่วนใหญ่นะครับ ประโยคสองพอได้ประโยคสองแล้วฝึกครับ พอฝึกคล่องแล้วก็ให้เป็นเพลงครับ เนี่ยครับก็เหมือนลักษณะเราแกะเพลงเหมือนกันนะครับอันนี้หนึ่งกับสองบวกกันครับ นี่นี่ไงหนึ่งกับสองบวกกันลองเล่นกับเพลงดูหน่อยไหมอ่าหนึ่งกับสองครับ สามละ เนี่ยครับ เนี่ยครับ อันนี้นิ้วมันจะไขว้กัน เนี่ย แล้วก็ เนี่ย นั่นแล้วก็ฝึกให้ของอ้าว สาม หนึ่งหนึ่งสายสองนะครับสามสายสามหนึ่งสายสอง สองสายสอง หนึ่งสายหนึ่ง นะครับสี่สายสอง เนี่ยครับ พอได้แล้วเอาสามอันมาบวกกันครับ ประโยคที่สี่ หนึ่ง เวลาเล่นถือว่าเวลาแกะมันจะมีโน้ตโน้ตประสานมันอยู่นะครับทำให้บางทีเรารู้สึกงงเราต้องแยกดีๆนะครับ อย่างประโยคสุดท้ายนะหนึ่งสายหนึ่ง สี่สายสอง สองสายสอง หนึ่งสายสอง สามสายสาม แล้วก็หนึ่งสายสามก็คือย้อนกลับมาครับ เนี่ยก็คือย้อนถอยหลังเองจากสเกล เหมือนเราเล่นถอยหลัง แต่ว่ามันเริ่มจากตัวนี้ครับ เนี่ย ฝึกประโยคที่สี่ หยุดคิดหน่อย นะครับหนึ่งสองสามสี่บวกกัน นี่ก็ดี นี่เรียนได้ดีแบบนี้นี่ดีที่เป็น G ตัวนี้ก็คือเหมือนรัดคาโปนี่ก็ดีได้เหมือนกันแน่นะครับดี นี่ครับดี ควรจะหัดจับคอร์ดให้ได้หลายๆอย่างด้วยนะครับเรารู้ว่าคอร์ดอะไรสุดท้ายแล้วใช้โดยเลือกเสียงครับ นะอ๋อนอกเรื่องไปอีกแล้ว อันนี้หนึ่งสองสามสี่ไปเรียบร้อยแล้ว หนึ่ง สอง สามละ สี่ กลับไปหนึ่งใหม่ อันนี้ก็จะเป็นหนึ่งสองสามสี่หนึ่งสอง พอประโยค เนี่ยประโยคที่สามของของชุดที่สองนะครับ เพราะต้องสรุปก่อนชุดแรกมีสี่อันใช่ไหมพอเริ่มชุดที่สองเนี่ยชุดที่สองจะมีหนึ่งประโยคที่หนึ่งกับประโยคที่สองเหมือนกันเนี่ยต้องหัดคิดแล้วก็แยกเป็นประโยคอย่างนี้บ้างนะครับ ในชุดที่สอง ประโยคที่หนึ่งประโยคที่สอง มันก็คล้ายๆกันนะครับมันก็เอาทำนองเก่ามาล้อเหมือนเหมือนเขาตั้งเป็นประโยคถามตอบคำถามคือ ตอบ ถาม ตอบ เห็นไหมเพลงเพลงก็เหมือนประโยคถามตอบ น่ะคราวนี้ ชุดที่สอง มันจะลงชุดที่สองพอดี ถึงเพิ่มนองเหมือนเดิม อันที่สองประโยคที่สอง อ่ะคราวนี้ ประโยคชุดชุดชุดโซโล่ชุดที่สองเนี่ย รวมเป็นประโยคที่สามอันเดียวก็ได้ครับแล้วมันจะมีเว้นวรรคไว้นะครับพอมันว่างปุ๊บมันก็จะมีเบสส่งมาครับ เนี่ยครับมันมีสเปซว่างอยู่คนเล่นโซโล่ก็ จำเป็นต้องลากเสียงไปให้ยาวอย่าไปเล่นหัวนะครับ จบละไม่ใช่นะครับเพลงมันต้องมีหางเสียงหน่อยครับ ลากหางเสียงไปวันข้างหน้าเราเราเราเล่นเก่งมีวิบาโต้ซะหน่อย แล้วเบสก็จะส่งมาเอง นี่ครับ คนที่เขาเล่นกีตาร์คอร์ดก็จะส่งมาให้นี่มันมันเป็นเหมือนการสลับกันอัตโนมัติแบ่งกันเล่นคนนี้ไม่ว่างฉันช่วย ส่งทำนองมาให้อย่างเงี้ยครับ ประโยคสุดท้าย สามสายสามนะครับ หนึ่งสายสอง สองสายสอง นี่ครับ เคยผ่านมาแล้วนะครับประโยคนี้ สุดท้ายก็นี่ไงหนึ่งหนึ่งถอยหนึ่งไป หนึ่งหนึ่งนะครับ เนี่ ครับ โอ้วิดีโอนี้ต้องโทษทีนะครับผมไม่ได้บอกบอกตำแหน่งตั้งแต่แรกนะครับเดี๋ยวก็เผื่อจะรู้กันแล้ว สตาร์ทที่บาร์เจ็ดนะครับเนี่ย เจ็ดนิ้วก็อยู่ที่เจ็ด ประโยคสุดท้าย หก เจ็ดนะครับ หก เจ็ดคราวนี้ชุดที่สองรวมกัน อันนี้เล่นทั้งเพลง ลองมาเล่นกับต้นฉบับดูนะครับ
ข้าเจ้าเป็น
เนี่ยครับลองฝึกดูครับที่มันมีตัวประสาน ตัวประสานด้วยนะครับเพลงนี้ถือเป็นเป็นเพลงที่ง่ายอ่ะแล้วฝึกโซโล่ ผมก็ตอนแรกก็ไม่ได้คิดว่า เล่นทำได้ละวิดีโอขนาดนี้นะครับเขาเขาเลยบอกว่าเพลงนี้มันเป็น folk song จริงๆนะครับเหมาะสำหรับการเล่นกีตาร์โปร่งมากๆเลย นะครับ ตอนแรกก็ทำสอนคอร์ดสอนกะว่าสอนแค่สอนเล่นเบื้องต้นเอ้าเห็นโซโล่มันน่าสนใจเลยทำโซโล่ง่ายๆเสร็จปุ๊บอ้าวทำโซโล่ที่มันคล้องจองกับสเกลที่เป็นมาตรฐานในการฝึกครับ นะนะครับลองฝึกกันดูนะครับเล่นแป๊บๆก็ยาวมาถึง นี่เลยนะครับกะว่าจะสอนสั้นๆแต่มันมีรายละเอียดนะครับเพราะ หวังว่าทุกวิดีโอเนี่ยคงคงจะได้สาระความรู้นะครับแล้วก็มีประโยชน์ด้านอื่นพ่วงไปด้วยนะครับอยากให้ดูแล้วแบบ ได้หลายๆอย่างนะครับได้มุมมองได้เนี่ยเหมือนได้คุยกันเหมือนเรามานั่งคุยกันเออตัวนี้อยู่บาร์นี้นะตัวนี้อยู่บาร์นี้นะอย่างเงี้ย อยากให้ง่ายๆนะผมเองก็ไม่ได้ไม่มีความสามารถในการทำวิดีโอแบบ เอาแท็บมาใส่อะไรอย่างเงี้ยมาใส่ครับแล้วก็ขี้เกียจที่จะเรียนรู้ด้วยนะครับเป็นถือว่าเป็นนิสัยไม่ดีนะครับก็เลยใช้วิธีการสอนอย่างเงี้ยครับ สอนแบบคุยกันทำช่องสอนทิ้งไว้นะครับหวังว่าจะมีประโยชน์นะครับอยากให้ทุกคนเล่นกีตาร์กันเยอะๆเพราะส่วนตัวกีตาร์เป็นเพื่อนที่ดีที่สุดสำหรับผมนะครับ ขอให้มีความสุขในการเล่นกีตาร์กันมากๆนะครับไว้เจอกันวิดีโอหน้าครับ ขอบคุณครับ